ชาว ThaiMyth เคยสงสัยไหมครับ ว่าราหูที่ใครต่อใครมักพูดถึงในยามดวงตกจริงๆ แล้วคืออะไรแน่ ไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ผีสางอย่างที่หลายคนหลงเข้าใจ แต่ในทางโหราศาสตร์ไทย ราหูคือดาวเงาที่มีอิทธิพลรุนแรงต่อดวงชะตา เปรียบเสมือนพลังลึกลับแห่งการเปลี่ยนแปลง ใครตั้งรับได้ดี ก็พุ่งแรงเกินคาด แต่ถ้าหวั่นไหวหรือประมาท ก็อาจโดนโค่นได้ในพริบตา ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ ราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์ ถือเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ในรอบปีครึ่ง ราศีที่ได้อานิสงส์เด่นชัด ได้แก่เมถุนตุลและธนู มีเกณฑ์เปิดทางโชคลาภ ได้เริ่มต้นใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าเดิม ส่วนราศีที่ควรใช้สติให้มากเป็นพิเศษ คือกรกฎมังกร และมีน ที่อาจต้องเผชิญความติดขัดด้านการเงิน งาน หรือสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น แอดอยากชวนชาว ThaiMyth ตั้งหลักให้มั่นครับ เพราะในโลกที่ความแน่นอนกลายเป็นของหายาก สิ่งที่เราทำได้ คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับแรงเหวี่ยงที่จะมาถึง บางคนเลือกพึ่งของดีๆติดตัว ไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องแพงเวอร์ แต่ต้องแน่ และต้องมีที่มาชัดเจน อย่างปรอทกรอ ราหูองค์ครูราชาธิบดี ที่หลวงปู่นวล วัดหนองจอก ท่านเมตตาปลุกเสกไว้ในฤกษ์ธงชัยเสาร์ห้าปี หกสิบแปด เป็นเครื่องรางสายครูแท้ที่รวมพลังทั้งราหู ยันดวงเศรษฐี และวิชาหลวงพ่อเงินไว้ในลูกเดียว ของแบบนี้ไม่ได้เน้นให้เชื่อทันที แต่แอดอยากให้ลองพกไว้ ลองสัมผัสดูในชีวิตจริง แล้วจะรู้ว่าความต่างมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก ถ้าใครพร้อมจะเปิดทางให้ตัวเอง ลองดูในตะกร้าได้เลยครับ ของมีไม่เยอะ แต่ของดีๆจริง แอดกล้ารับประกัน